บ้านเมืองของเราน่ะที่เกิดภัยพิบัติยิ่งใหญ่ล่มจมไปแล้วไหมคะเนี่ยพี่
ปานนั่นที่จันทรา
บ้านนั้นเลยไหมคะ เสด็จพี่ว่าต้องคิดกังวลนี่อย่างนะเพคะ เรื่องการราชการงานเมืองนี่หม่อมฉันจะช่วยเด็ดพี่นี่ดูแลเป็นหูเป็นตาเองเพคะ
โอ
เอ้อ
คุณอา
อ่า
องค์หญิงหลานหน่อยของเราองค์หญิงองค์หญิงน่ะนะถามข้าวถามข้าวได้ไหมยังน่ะนะ
อืม พระธิดาอุ๋งอิง
เสด็จลุงก็เปลี่ยนไปไหมคะ
ม่อมฉันก็สงสัยอยู่เลยเห็นหน้า
ม่อมฉันว่าเปลี่ยนไปอาทิตย์ละแปดคนหมดละไหมคะเสด็จป้าพี่พัชวามีหลายคนบ่ไหมคะ
ใส่เปียงใส่เปียง
เราเคี้ยว
ม่อมฉันบ่ปลื้ม
ฉันเรารู้แล้วนี่เราเปลี่ยนสถานะ
บ่เพคะม่อมฉันบ่ปลื้มเขียวอืดลืดอยู่เพคะ
จากโหน
โอ้
นี่แหละมองมองฉันว่าจะถาม
องค์หญิงองค์หญิง
ส่ง
เพคะ
นี่เจ้ารู้ข่าวหรือยัง
ว่าจังไหนเพคะ
ว่ามีคนมาเยี่ยวใส่ส่งอยู่หน้าบ้านเจ้า
อ๋อล่ะฮู้ล่ะเพคะผู้ใด
ผู้ใด
กะท่านฮู้ล่ะเพคะ
แฮะ บ่แม่น
แม่นไผน้อเนาะ
พูดนั่งสุดแดงๆอยู่
โอ้
ว่ามันปลาตายเบิดละบุญ
เอาอย่าว่าเถอะเพคะ
กลับไปนี่
กบผู้ขาเฮงเลี้ยงไว้อยู่
กลับไปนี่ไปนับเบิ่งเลยเด้อ
นับจังไหนล่ะเพคะ
นับกบนับปลาแล้วยังมันตายเบิด
ตั้งแต่พระองค์ไปบ้านอันเสด็จหล่าเสด็จหล่า
เออเฮ็ดลา
นี่อยู่ที่เสด็จล่ะ
ประเทศลา ไปว่าไปเฮซีหน่อย ก็กษัตริย์เอก
เออ
ขอโทษไหมคะสรรพนามมันหลายโผดไหมคะ
เนี่ย
เอาละจันทรา
เพคะ
เรา เหนื่อยพอละการเสียเหลือเกิน
โอ้
เรา
ทรงเหนื่อยจิตเหนื่อยใจเหลือเกินมอมฉันเดี๋ยวว่าฉันจะดูแลถวายการดูแลเป็นอย่างดีเพคะเดพี
เออ
ไป
เชิญเสด็จไปพักผ่อนเพคะ
ไปกันเถอะ สั่นเบิดแล้ว
เออท่านเหนื่อยเพราะว่าร่างกายก็เป็นอย่างจังบ่ดื่มแหน่โสโมที่ฮะนะ
คือบอกว่าให้แน่สั่น
โอ้ยขยันไปเอาแหน่ ฝากลำส่งต่องานก่อนลำ จากศิลปินลูกหลานของพี่น้องชาวศรีสะเกษ
ขออนุญาตเรียนเชิญคณะท่านกรรมการนะครับเรียนเชิญเข้าสู่ด้านหลังเวทีสักครู่นะครับ มานับเงินเด้อคณะเจ้าภาพคณะกรรมการชุมชน ขอบคุณหลายๆครับ
และสาวลำตะคองยังคอยอาย ลดกายทางกันตูบสอง
ผู้ละบาทสองบาทกัน
และพี่ชายเอ๋ยเคยกินข้าวหวมน้องมองผิวน้ำอยู่ฝั่งทาง ลายไปหักห่าง สร้างบ่เด แค่นอกคน สร้างมาสวนสีแดงงาม ฟังลำตะคองจอย น้องมือคอย อยู่เด้อ
เอา เอามาหลอดเอาเหรียญไปแลกกันโอน
เรียนเชิญคณะกรรมการเช็คยอดเงินบริจาคด้วยนะครับ
สาวลำตะคองยังคอยผู้เบาตาวอ่านขับรถผ่านยังเคยแวะทานข้าวปลาพอยิ้มแล้วไปเลยบอกมืออำลานานแล้วที่ให้บอกมามาให้น้องถ่ายอยู่ลำตะคองพันแล้วพันเล่ากะบ่เห็นเงาไอ้มาน้องยังตั้งตาหัวใหญ่ใจลอยคอยมองคืนทางวันวิ่งชวนกันรถทัวร์ตลอดแต่ไอ้คนนี้ที่มองไปลำตะคองเงียบเหงา หรือแค่แกล้งลืมทางเคยแหวหรือแค่แกล้งลืมทางเคยแหวแล้วนะเสียงให้เคยยอมมาดูตัวจอจอให้แต่มองทางตัวจอจอให้แต่มองทางไม่ว่าเขามาจันอยู่ฝั่งทางคอยจองมองใส่น้ำแล้วตะของแดดอ่อนพี่ชายไอ้หนึ่งเคยอ่อนอ่อนแล้วบอกไอ้ทางรอ เรานัดกันวันจันทร์ก็บ่เห็นมาเยี่ยมชายพาทำข่าวสาวลำตะคองคิดหอดอายได้แต่ชีนี้คอยมองสงสารสาวลำตะคองหากมาแล้วมาจอดใกล้เมืองไทยอาหารบ้านข้าวน้องก็เตรียมไว้ รอเหนื่อยก็พอมีที่พักพิงพี่เอ๋ยอายทำเป็นเช่นคนไม่คุ้นไม่เคยหรือมีสองเคยก็เคยเอาไว้เนี่ยก่อนจึงบอกมาถาม แกก็ให้สลับตะของเคยไอ้แรงๆน้ำมันแน่น้ำตามาเยอะๆรอไอ้ผู้เดียวรถและเดียวมาจอดพักคุยกันก็คือสิว่ามันแต่น้ำบ่มีอาย ได้แต่แน่ นอนทางอาย ยาวต่อกันแล้วกันค่ะ ไม่อยู่มาจากจังหวัดนะคะ
นั่งอยู่บ้านที่สองรอให้ตาแดงรอไปน้ำเตย ตามแล้วก็ล่นใจเกิบอยู่เป็นชั่วโมงแพ้จนมันเปื่อยรถแล้วก็ออกไปเรื่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยรถแล้วก็ออกไปเรื่อย ลอยก็คันนครฉันไม่มาเหี่ยงกระดาษที่ชุ่มมาเช็ดน้ำตาของตัวก็ลอง ตั้งแต่กันนี้มาจะอังบอกกันกับบ้านนำกันนี่นะ นอกไหนนางห่วงหาโอ้ยโอ้ยโอ้ยนอกไหนนางห่วงหาไปแม่ตาอยู่ใจเล่า เย้ ถูกลาวต้องลาวแล้วเราและได้เป็นเป้าสายตาผู้คน ต่อไปไม่เชื่อน้ำมนต์แค่ดังคือว่า ต่อไปที่เออรถทัวร์เที่ยวรอบเชย รถทัวร์เที่ยวรอบเชยหลายคนยิ้มเอ่ยโบกมือลา รัก ขอบคุณค่ะ โอ้ยเด้ชายนังคอยอายที่หมอชิดสองก็ลองให้ลองหมดอารมณ์สิไปพี่แล้วถึงมาบานบ่เด้อลอกให้เกินเธอบ่มาหารอแต่รถแม่นะอารมณ์เธอได้เกี่ยวเชิญใจน้องอาสาเป็นน้องพี่เอ็นก็ลงเป็นสิ่งที่หลายรอบ่ได้หัวใจวุ่นละเดินย่างไปมาหัวใจวุ่นละเดินย่างไปมาโอ้โหเป็น